สวัสดีครับอยู่กับหกล้อด้าม Green ครับ วันนี้เรามาอยู่กับสาราวุธการโยธาครับ ขุดสระ เนื้อที่ประมาณ สามงานมั้ง ประมาณประมาณนะ ไม่ได้ปิ๊ะๆแล้วก็อยู่กับโกปิโก้ เอส เค สองร้อยแต่ว่ารุ่นไหนไม่รู้นะ คอมเมนต์มา เพราะว่าตัวหนังสือลบหมดแล้วอู้ใส่เยอะจริงๆเลยครับ รถวิ่งอยู่ ห้าหกคัน คนขับใจเย็น ขับได้ ใจเย็นมาก รถก็ รอนิดหน่อยครับ แต่ใส่เยอะ ใส่เหมือนงานเหมาแล้วครับเอาไปทำทาง ดินเอาไปทำทางครับ ขยายไหลทางอยู่โซนอำเภอนางรองครับ ตักแบบ อุ้มอุ้ม หรือว่าแบบเต็มบุงกีครับ โอ้อากาศร้อนมากเลยครับวันนี้ วันนี้เรามาไกลครับ มาถึงโซนอำเภอนางรองเลยครับ ออกมาจากบ้านกรวดประมาณสามสิบ สามสิบห้ากิโลครับ พอดีมาทำธุระด้วยก็เลยมาเจอพอดี สาราวุธการโยธา ขุดสระ วันนี้ไม่น่าพลาดครับผู้รับเหมามาแน่นอน ฝนนะ <laughs> น้องฝน ทำงานหน้าฝนครับ ต้องทำใจหน่อย งานหลวงส่วนมากจะออกแต่หน้าฝนไม่รู้เป็นอะไรนะ หรือว่าเขา จะให้ความท้าทายกับผู้รับเหมาหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ทำวันสองวันก็หยุดหนึ่งวัน ถ้าฝนมาสองสามวันก็หยุดตลอด ทำให้ผู้รับเหมาขาดทุนก็ได้นะ หยุดบ่อยๆ หกล้อร่วมก็อาจจะ หนีกลับบ้านบ้าง ใส่เยอะครับ ไม่เต็มกล่อง ไม่ให้ไป ช่วงล่างต้องเป๊ะ ถ้าอยู่โซนอำเภอบ้านกรวดก็บอกว่าไม่เอาเปรียบลูกค้า <laughs> อันนี้ก็ไม่เอาเปรียบ ผู้รับเหมา ต้องใส่ให้ผู้รับเหมาพึงพอใจครับ หรือผู้รับเหมาใส่เองนะเนี่ย นี่ครับ เขาตัด slope ด้านล่างเลยครับ ฟูโซ่ โอ้เครื่องเท่าไหร่วะเนี่ยน่าจะใหญ่ น่าจะ น่าจะสองสี่ศูนย์ ใช่ไหม สวยครับเดี๋ยวนี้เขานิยมฟูโซ่กันครับ ช่วงล่างแข็งแกร่ง เพลาข้างไม่มีขาด ชอบคนขับคนนี้ ขับได้นิ่มมาก รถก็ไม่ช้ำ งานก็ได้ ขุดก็สวย ไม่ไม่เร็วและก็ไม่ช้าจนเกินไปครับ อันนี้ก็แต่งสโลปไปด้วยมันก็เลยดูจะช้านิดหน่อย ถ้าจ้วงเอาจ้วงเอาก็น่าจะเร็วกว่านี้ครับ เนี่ยแบบเนี้ย โอ้ แบบสบายๆเลยครับตัก รถใหม่ๆอะไรก็ดูดีไปหมด ข้างล่างลูกรังครับ ดินดาน ผสมลูกรังเล็กน้อยเหมาะกับการทำทางทำถนนครับ รถก็มารอเล็กน้อยโอ้สวัสดีครับ <laughs> มาจากโซนอำเภอบ้านกรวดครับ อู้ใส่เยอะแท้ นี่แหละไม่เอาเปรียบผู้รับเหมาครับ ผู้รับเหมาเห็นแบบนี้สบายใจเลย ไม่ขาดทุนแน่ ผู้มีประสบการณ์ครับ ไม่ให้หกล้อ อ่าวิ่งทางที่แบบ ขรุขระหรือว่าไม่ทรมานรถ เกลี่ยทางไปด้วยแล้วก็ตักใส่รถดำไปด้วยครับ หกล้อจะชอบแบบนี้ ชอบคนขับ ตรงไหม เอ้ยมองจากด้านล่างแล้ว ขุดลงไป เจาะลงไปครับ หาเหลี่ยมก่อน <laughs> ชอบตรงที่ใส่เยอะๆ จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันครับ อ้าว ไปได้ ต้องมีกันชนครับ กันชนถอดออก <laughs> ถอดออกหมดเลยครับ เอ้ตรงนี้น่าจะถมให้ฟรีหรือเปล่า แลกกับดิน ขุดไปถมให้แล้วก็แลกกับดินหรือเปล่า ตรงนี้ ตรงนี้นะ